รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับรายการสะพายกล้อง ท่องชายแดนใต้ในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่นี่ครับอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับวันนี้ 1 วันนะครับ one day trip ของอำเภอเบตงเราจะไปพบเจอกับอะไรบ้างไปติดตามชมได้ในรายการในวันนี้ครับ
หากเอ่ยถึงเมืองเล็กๆที่อยู่ปลายด้ามขวานของประเทศไทย หลายคนคงนึกถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เมืองชายแดนที่ดูเงียบสงบ แต่แท้จริงแล้วกลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรม ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม อาหารอร่อย จนผู้คนต่างเล่าขานว่า มาเบตงมาแล้วก็อยากมาอีก
เบตงเมืองแห่งอาหารนะครับเป็นเมืองที่มีอาหารอร่อยมากนะครับเป็นเมืองที่มีธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มี ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับของชุมชนเนี่ยที่เป็นมนต์เสน่ห์ที่ให้นักท่องเที่ยว นิยมเดินทางมาเที่ยวที่เบตงโดยเฉพาะภาครัฐที่มีนโยบายที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยการจัดเทศกาลแต่ละเดือนก็จะมีโครงการต่างๆมาสนับสนุนการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวก็เป็นหัวใจหลักในการที่กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เมืองเจริญ ชาวบ้านเนี่ยได้รับรายได้ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรม รถขนส่งรถท่องเที่ยวนะครับหรือแม้กระทั่งร้านค้าต่างๆในซอยในถนนคนเดินก็ได้รับผลจากการพัฒนาการท่องเที่ยวทั้งสิ้นครับ
การเป็นเมืองชายแดนติดกับประเทศมาเลเซียทำให้เบตงกลายเป็นจดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียน อย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และช่วงเทศกาลต่างๆ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เลือกที่จะมาพักผ่อนที่นี่
เบตงเป็นเมือง ชายแดนที่มีชายแดนติดอยู่กับประเทศมาเลเซีย นะครับเบตงเนี่ยมีความโชคดี ที่เรามีพื้นที่ชายแดนมีคำพูด ได้กล่าวไว้ว่าเบตงเนี่ยไม่มีหน้าไฮหน้าโล นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจาก มาเลเซีย สิงคโปร์นะครับเดินทางมาตามเทศกาลวันหยุดของแต่ละประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเบตงไม่เคยหลับนะครับเบตงนะครับเป็นที่หมายปองนะครับเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ต้องการมาเที่ยวที่เบตงครับ
แอนดริว ลิน นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ผู้สนใจศึกษาภาษาไทยและชื่นชอบความเป็นไทยเล่าว่า เมื่อมีเวลาว่างตนมักจะเลือกมาเที่ยวที่เบตง เพราะเบตงมีสถานที่ท่องเที่ยวเหมาะกับการพักผ่อน และที่สำคัญอาหารอร่อย เดินทางสะดวก ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถข้ามชายแดนจากมาเลเซียมาถึงไทยได้เลย
ชอบเบตงค่ะก็บ่อยนะ มีเวลาก็มาค่ะ3 เดือน4 เดือนมาอีกครั้งนะ ไม่เบื่อค่ะชอบ ไปที่นี่กินอาหารที่นี่ค่ะชอบกินหมูปิ้งแล้วก็ส้มตำต้มยำชอบอากาศที่นี่ค่ะ ชอบอากาศที่นี่คนก็เยอะแต่ว่าดีนะมีคนเยอะสนุก แล้วก็ เชิญทุกคนมาเบตงเที่ยวนะเบตง คนกินก็อร่อยอาหารก็อร่อย อะไรอะไรก็ดีนะอากาศก็ดีนะคะเชิญมาที่นี่นะคะ
นอกจากการท่องเที่ยวแล้วกีฬายังเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเบตงเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะกิจกรรมวิ่งระดับโลก Amazing Jungle Trail Thailand by UTMB ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเดือนพฤษภาคม สามารถดึงดูดนักวิ่งกว่า 50 ประเทศทั่วโลก มาร่วมแข่งขันและสัมผัสความงามของเบตง พร้อมกันนี้ยังได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองเบตงในระดับนานาชาติ ช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชน และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างแท้จริง แม้จะเป็นเมืองปลายด้ามขวานที่อยู่ไกลจากศูนย์กลาง แต่เบตงกลับเต็มไปด้วยศักยภาพทางเศรษฐกิจที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยวและกีฬา กลายเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเมืองแห่งนี้ เบตงจึงไม่ใช่แค่จุดหมายของนักท่องเที่ยว แต่คือประตูเศรษฐกิจสำคัญของชายแดนใต้ ที่พร้อมเชื่อมโยงกับอาเซียนและประเทศในภูมิภาคอื่นๆ พิสูจน์ให้เห็นว่าเมืองเล็กๆอย่างเบตง ก็สามารถเติบโตเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งอนาคตได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ามัสยิดกลางอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับมีความสวยงามมากๆครับมัสยิดจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็เต็มไปด้วยลวดลายสถาปัตยกรรมที่บ่งบอกถึงความเป็นเบตงนั่นเองครับนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่จะต้องแวะมาเช็คอินนะครับถ้ามาถึงเบตงแล้วจะต้องห้ามพลาดจุดนี้นะครับนั่นก็คือพระมหาธาตุเจดีย์พระพุทธธรรมประกาศนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ใกล้ๆกับตัวเมืองเบตงเลยนี่สวยงามมากครับ สำหรับชาวจีนที่เดินทางมาที่เบตงนะครับที่จะต้องมาเช็คอินเลยที่จะต้องมาสักการะนะครับนี่ก็คือสมาคมหลวงกังเบตงนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าของชาวจีนนะครับมาสักการะบูชาได้ที่นี่เลยนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เพิ่งเปิดใหม่เองนะครับนี่สวยงามมากๆทีเดียวครับ ว้าวคุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งจุดที่อยากจะนำเสนอนะครับซึ่งที่นี่ครับคือด่านพรมแดนของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับซึ่งฝั่งทางนู้นก็จะเป็นประเทศมาเลเซียแล้วนะครับจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเห็นไหมครับนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งประเทศไทยครับฝั่งนู้นเป็นฝั่งประเทศมาเลเซียซึ่งถ้านักท่องเที่ยวมาที่นี่ครับก็สามารถที่จะขับรถมาจอดที่ด่านฝั่งไทยได้นะครับแล้วก็ลงมาแวะถ่ายรูปมาแวะเช็คอินกันได้ครับที่นี่ครับ ซึ่งจะมีความสวยงามมากๆเลยครับนี่ ว้าว และนี่ก็เป็นจุด ป้ายใต้สุดแดนสยามเมืองงามชายแดนครับ ว้าว สวยงามมากๆครับผู้ชมครับนี่ก็มีนักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปกันนะครับมาจากประเทศมาเลเซียเลยทีเดียว อีกหนึ่งจุดที่มาถึงเบตงแล้วที่จะต้องฝากกลับไปนั่นก็คือเฉาก๊วยเบตงนะครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านครัวต่วนนะครับซึ่งที่นี่จะจำหน่ายเฉาก๊วยฮาลาลนะครับสำหรับที่พี่น้องชาวมุสลิมที่เดินทางมาเที่ยวเบตงก็สามารถที่จะมาซื้อที่นี่ได้ครับครัวต่วนเฉาก๊วยครับ และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดนะครับถ้ามาเที่ยวเบตงเราจะต้องมาแวะเช็คอินถ่ายรูปนะครับก็คืออุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ครับ สวยงามมาก ว้าว และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องห้ามพลาดมาเบตงและจะต้องถ่ายรูปนะครับนั่นคือ street art ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับที่รวมเรื่องราวของอำเภอเบตงมาอยู่ที่นี่ครับที่ street art อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับสวยงามมากคุณผู้ชมครับนี่ ในช่วงเย็นถึงค่ำนะครับก็จะมีบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวมาเลเซียนะครับที่มาเดินทางนะครับมาจับจ่ายนะครับซื้อของกินซื้ออาหารกันโอ้โหคึกคักมากทีเดียวครับนี่ข้างหลังของผมตอนนี้ครับนี่ ครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหอนาฬิกาของอำเภอเบตงนะครับซึ่งจะมีความคึกคักเป็นอย่างมากเลยนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับมาจากต่างพื้นที่มาจาก ต่างประเทศก็มีนะครับนี่ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมขอแนะนำให้ทุกท่านที่มาเที่ยวเบตงนะครับจะต้องแวะมาเที่ยวที่นี่นะครับนั่นคือบ้านเขียวนะครับของน้องๆเยาวชนในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับซึ่งที่นี่ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายให้ได้เล่นให้ได้ทำกันทุกๆวันเลยทีเดียวครับข้างในจะมีอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องนูเรียนะครับซึ่งเป็นผู้ประสานงานของบ้านเขียวที่นี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นูนะคะ
ครับผมจุดเริ่มต้นเลยของที่นี่ครับเรามีที่มาที่ไปยังไงทำไมเราถึงได้ทำเป็นบ้านเขียวนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ คือจริง ค่ะ จริงๆแล้วที่นี่นะคะก็คือเป็นความยั่งยืนนะคะของโครงการ Amazing Jungle Thailand by UTMB นะคะ
ครับผม
ปัจจุบันก็เป็นศูนย์ประสานงานกิจกรรมกลางแจ้งอำเภอเบตงนะคะ หรือที่ทุกคนเรียกว่าบ้านเขียวนะคะ หรือ Green House Coffee นั่นเองค่ะนะคะ ที่นี่ก็จะไปเอาง่ายๆคือเป็นพื้นที่ฟรีสำหรับทุกคน นะคะเรามี service ฟรีแบบเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลานกิจกรรมตรงนี้ ถ้าสมมุติใครมาทำกิจกรรมในเรื่องของการ สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนหรืออะไรต่างๆคือเราให้ใช้ฟรีทั้งหมดนะคะ เรามี
อืม
ห้องน้ำฟรีห้องอาบน้ำฟรีนะคะ มีน้ำดื่มฟรีที่เป็นน้ำกรองนะคะแล้วก็มีห้องละหมาดนะคะ
ครับ
แล้วก็มี Wi-Fi ฟรีนะคะ มีเขาเรียกว่า Wi-Fi ฟรีชาร์จแบตฟรีนะคะ ให้กับ service ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็เรายังมีร้านค้าสวัสดิการนะคะ คอยบริการให้กับทุกคนนะคะ เพราะที่นี่คือวิสาหกิจชุมชนค่ะศูนย์ประสานงานกิจกรรมกลางแจ้งอำเภอเบตงค่ะ
ครับอยากดูข้างในว่าเป็นมีอะไรบ้างครับไปดูกันเลย
เอาเลยค่ะ ก็คือจริงๆแล้ว งาน Amazing Jungle Thailand by UTMB นะคะก็ขึ้นตรงกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะนะคะ
ครับ
ก็สร้างความยั่งยืนนะคะ เป็นงานที่เป็นของทุกคนนะคะในพื้นที่อำเภอเบตงนะคะ แล้วก็มีชาวต่างชาตินะคะ มากกว่า 50 ประเทศจะมาวิ่ง trail ที่นี่กันค่ะ
อืมทำมาแล้วประมาณกี่ปีครับเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้มาดูไทม์ไลน์กันนะคะ
ครับผม
มีไทม์ไลน์นะคะ จริงๆแล้วงาน Amazing นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปี 62 นะคะ ตอนนั้นเป็นการจด
ครับ
เหมือนประมาณว่าการร่างโครงการนะคะ จากนั้นเนี่ยกว่าจะอนุมัติเนี่ยก็เป็นปี 65 แต่การที่จะได้นามสกุล UTMB เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้เลย มันจะต้องมีการ
อืม
test สนามจากผู้จัดจากประเทศฝรั่งเศสนะคะก็ในเมื่อปี
ครับ
65 จากนั้นนะคะโอเคสนามเราเนาะความที่เราเป็นผืนป่า อำเภอเบตงนะคะ เราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะก็คือเป็นทาราบาลาเนาะมีความดิบนะคะ
ครับผม
สมบูรณ์ทำให้เราเนี่ยได้เป็นเวที
อืม
by UTMB ก็คือได้เป็นสนาม UTMB เนี่ยครั้งแรกเมื่อปี 66ก็นับเป็นครั้งที่1นะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยปี
ครับ
67 นะคะ เราก็จะมีศูนย์ประสานงานที่นี่นะคะ จริงๆแล้วที่นี่นะคะเป็นบ้านพักเก่าข้าราชการนะคะ ที่ร้างมา 20 ปีใจกลางเมืองเบตง
อ๋อ อันนี้เป็นบ้านร้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว้า
20 ปีค่ะทางโครงการเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญนะคะว่าอยากจะสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะทั้งเป็นคนเบตงหรือผู้ที่มาเยือนนักท่องเที่ยวต่างๆได้สร้างประโยชน์ก็เลย
ว อืม ครับ
renovate ที่นี่ภายใน 2 เดือนนะคะ แล้วก็ได้ใช้จริง ๆ ค่ะ เหมือนเวลานักวิ่งที่มาวิ่ง trail ค่ะ ทุกคนก็จะมาที่นี่เนาะที่นี่เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการ ทุกคนก็จะมาเช็คอินนะคะ
อืม
มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นประมาณนี้ที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะคะกับนักวิ่งที่มาวิ่ง trail ในพื้นที่อำเภอเบตงนะคะ ระยะ
ครับ
วิ่ง 100 ไมล์หรือ 160 กิโลนะคะ วิ่งจบภายใน 24 ชั่วโมงค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น
ว้า ว
elite นะคะ แต่ละประเทศที่มาวิ่งที่นี่
เก่งมาก
นักวิ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นที่รักของชาวเบตงเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วพองานวิ่ง trail เนี่ยหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยเป็นแค่นักวิ่ง trail หรือเปล่าแต่จะบอกว่าช่วงงาน trail ค่ะ เป็นงานที่เมืองก็สวยมีงานนิทรรศการอาหารนะคะ เทศกาลอาหารมากกว่า 100 ล้านนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมกีฬาคู่ขนานไม่ว่าจะเป็นแข่งม้ายิงธนูนะคะ ขาไถ แล้วก็วิ่ง night run จำนวนมากกว่า 2,000 คนนะคะในระยะกิโลที่วิ่งคือ 4 กิโล
ผมถ้าใครที่อยากจะมาแบบใช้บริการที่นี่ครับสามารถที่จะ
ค่ะ
มาได้เลยไหมครับหรือว่าติดต่อล่วงหน้าอะไรยังไงบ้างครับ
มาได้เลยค่ะ มาได้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเปิดบริการตั้งแต่7โมงครึ่งถึง5โมงเย็นของทุกๆวันนะคะ
ครับ
ห่างจากหอนาฬิกาคือใจกลางเมืองเพียง 200 เมตรเท่านั้นนะคะ
อืมครับ
ทุกคนก็คือสามารถมาได้เหมือนบางคนเนี่ยชอบมาเดินป่าเดินเขาเนาะก็ไม่ได้จองห้องพักต่อ เราสามารถมาใช้ห้องอาบน้ำที่นี่ได้เราบริการฟรีค่ะ
ครับ อ่าครับผมเวลาในการเปิด
เราจะปิดทุกวันพฤหัสค่ะ แล้วก็เปิดตั้งแต่7โมงครึ่งไปจนถึง5โมงเย็นนะคะ เพราะว่าเราบางทีเนี่ยเราที่เราเปิดเช้าเพราะว่าเป็นพื้นที่สำหรับนักกีฬาด้วยใครที่แบบวิ่งเช้าๆอยากจะมายืดเหยียดจะมากินกาแฟร้อนๆเราก็พร้อมบริการกับทุกคนค่ะ
อืม ครับ อ่า ครับผมเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันดีกว่ามีอะไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ น้องโน ที่นี่เป็นจุดอะไรครับน้องโน
ตรงนี้นะคะเป็นจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็เรามีไฮไลท์พิเศษนะทุกคนนี่
ครับ ว้าว
แผ่นไม้ตรงนี้นะคะ เป็นแผ่นไม้เก่านะคะ ที่แบบอยู่กับบ้านนี้มา 20 ปี
อืม
นะคะ ก็คือเหมือนอาคารเนี่ยค่อนข้างที่จะชำรุดนะคะเราก็เลยต้องสร้างไม้ใหม่ขึ้นมานะทุกคนทีนี้เนี่ยไม้เก่าเราก็จะไม่ทิ้งไปนะคะ
ครับ ครับผม
เราก็จะตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้
ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ
นี่
ไม่ว่าจะเป็นทั้งประชาชนนะคะ
ครับ
ลูกเด็กเล็กแดงมาใช้บริการวาดรูปฟรีทั้งหมดเลยค่ะ
วาดรูปฟรีด้วย
นี่ทั้งหมดที่นี่
ก็คือสามารถที่จะแขวนตรงนี้เป็นที่ระลึกได้เลย
ทั้งหมด ใช่แต่ว่าการแขวนเราก็จะเซอร์ไพรส์นิดนึงเราจะไม่ให้ทุกคนได้แขวนนะคะ เราจะแขวนแล้วก็เวลากลับมาก็ต้องมาหารูปตัวเองให้เจอ
อ่าต้องมาหาเอง
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
เรามีบริการวาดรูปฟรีนะคะ แบบไม่คิดมูลค่านะคะ ให้กับทุกคนเนี่ยได้มาเสริมสร้างจินตนาการนะคะ
นี่
แล้วก็พัฒนาศักยภาพทางด้านการวาดรูประบายสีผ่อนคลายยามว่างค่ะ
คือจะวาดอะไรก็ได้เลยใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
ทุกคน ทุกคนมา
แต่ตอนแรกๆอ่ะเราแบบพอคนนึกไม่ออกเราก็จะให้แบบวาดใบไม้ในรูปแบบของตัวเองก็คือแบบวาดแบบ
อ๋อ อือฮึ
ความอุดมสมบูรณ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเหมือนเราก็พอเราให้คนได้วาดเนาะพี่เนาะเราก็ได้เห็นว่าเฮ้ย
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าแต่ละอันเนี่ยทุกคนก็วาดด้วยความตั้งใจเนาะแต่ความพิเศษหนึ่งอย่างคือทุกคนไม่สามารถเอากลับบ้านได้ต้องมอบให้เป็นของที่ระลึกที่นี่ใช่ค่ะ
อืม ที่นี่เท่านั้น โอ้ อ้าวนี่มาน้ำมาแล้ว
ในทั้งหมด
<laughs> นี
ไอ้นี้ก็คือไฮไลท์นะคะเราก็จะมีความ
่ ครับ
create นิดนึงจริงๆแล้วความพิเศษของบ้านเขียวเรานะคะ
อืม
นอกจากที่เนี่ยจะสร้างประโยชน์นะคะ ให้กับคนในชุมชนแล้วหรือนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับคนในพื้นที่ได้กลับบ้านมาทำงานที่นี่อีกนะคะเหมือนทางบาริสต้านะคะ
อืม
แล้วก็ผู้ช่วยบาริสต้าของพวกเราเนี่ยก็มาจากจริงๆแล้วเหมือนทุกคนเนี่ยทำงานอยู่ทั้งประเทศมาเลเซียนะคะภูเก็ตกรุงเทพพอมีบ้านเขียวที่เนี่ยก็ทำให้คนในพื้นที่เนี่ยได้กลับมามีงานมาทำที่นี่
ครับ อ๋อ ครับ อย่างน้องๆบาริสต้าเมื่อกี้ก็คือ
ใช่เขาอยู่เป็นบาริสต้าที่ภูเก็ตทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ทำงานที่มาเลเซีย
อ๋อ
We can let July just be July. Let the sun hang in the sky. Clear your mind of all the things you're waiting on. Let there be a second you forget all the work you still have left. 'Cause tomorrow's just a little later on, later on, later on.
ว้าวน้องนูเรียครับนี่ก็เป็นเมนูเลยใช่ไหมครับของ
ใช่นี่ก็เป็นไฮไลท์ใช
signature เลยไฮไลท์เลย่ว้าว
ค่ะ signature ที่นี่นะคะ
มีเมนูอะไรบ้างครับ
อันนี้เมนูนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่เป็นไฮไลท์นะคะ คือคะน้ามะนาวปั่นเนาะ
นี่
เมนูนี้ก็คือเป็นไฮไลท์ทั้งประเทศมาเลเซีย ประเทศไทยแล้วก็หลาย ๆ ประเทศนะคะชาวต่างชาติที่มากินที่นี่
คะน้า
ใช่คะน้ามะนาวปั่นหลายคนอาจจะแบบยีเนาะแต่จริง ๆ แล้วแบบถ้าพี่ลองชิมเดี๋ยวพี่จะรู้สึกว่ามันได้นะคะ <laughs> ใช่ก็คือเราเอาคะน้านะคะ
ว้า ครับผมนี่เป็นใบคะน้าเลยใช่ไหมฮะ ครับ
จากน้องๆ โรงเรียนเทศบาล3บ้านกุนุงจะนอง
อ๋อ
ก็คือจริงๆแล้วเราพยายามเอาของเนี่ยทั้งในชุมชนมาสร้างหลาย
ครับ
ๆ อย่างนะคะ อยากจะสร้าง story ว่าเราเนี่ย
ครับ
ได้แบบไปต่อยอดจากใครบ้างประมาณนี้ค่ะ
อืมครับผมส่วนเมนูที่สองก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่กล้วยปั่นนะคะ ก็เป็น
บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ banana
กล้วยปั่น
ปั่นใช่ค่ะนะคะ
ว้าว
ก็เป็นแบบส่วนผสมที่ลงตัวมากๆนะคะก็คือจะช่วยเสริมกำลังนะคะ
ครับ
ให้กับนักวิ่งที่แบบวิ่งเหนื่อยๆนะคะ
อืม ซึ่งที่นี่ก็ตอบโจทย์นักวิ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ตอบโจทย์นักวิ่งอยู่แล้วนะคะ หรือใครที่แบบเป็นสายผลไม้สายสมูทตี้ก็เขาก็จะ
ครับ
lover นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
เมนูต่อไป
ชาลิ้นจี่ค่ะทุกคน
ชาลิ้นจี่
ใช่แบบน่ารักน่ารักกินง่ายนะคะ ใครๆก็กินได้
อ๋อลิ้นจี่ครับ
เป็นเมนูที่แบบได้ใจวัยรุ่นนะคะ
น่ากินมากครับน่ากินมาก
อันนี้นะคะก็จะเป็นฮาลาบาลานะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือโจทย์ของเราก็คือวิ่ง
ครับ
trail เนาะมันเป็นเขาเรียกว่าเราเนี่ยทำ
อา
concept คือเฮ้ยวิ่ง trail นักวิ่งเนี่ยต้องไปเจอป่าเนาะเจออะไรสดชื่น
ครับ
เราก็จะมีผลผลิตในเนี้ยมากกว่า 7 อย่าง 7 ชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำผึ้งมะนาวนะคะบ๊วยตะไคร้สะระแหน่เลมอนนะเราก็จะรวบรวมเหมือนแบบความซ่าความสดชื่นของนักวิ่งที่จะต้องเจอทุกสิ่งทุกอย่างในนี้
อืม ครับ ครับ ยกทั้งป่ามาใส่รวมไว้ในนี้เลย
ใช่ จะบอกว่าเด็ดมากมีแบบอรรถรสแบบหลายอย่างมากนะคะ
ว้า วครับผมเมนูต่อไป
นี่
ยกเลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นไอศครีมนะคะจากพ่อค้ารถเล่นะคะของคนเบตงก็คือจริงๆแล้วไอศครีม
ทำไมเราถึงเลือก
จริงๆไอศครีมคุณลุงคนนี้เขาขายที่ตลาดนัด
ครับ อา
ก็คือค่อนข้างที่แบบจะอร่อยมากแต่ว่าแบบราคาเขาเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากแต่เราคิดว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างมูลค่าให้กับคุณลุงเนาะเราก็เลยบอกว่าช่วยใส่เครื่องทุกอย่างให้แบบมันแน่นๆเพื่อที่เราจะได้ขายนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะในช่วงงาน
ครับ อืม ครับผม
trail เนาะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นไฮไลท์ของพวกเรานะคะนั่นก็คือ
ครับผมนี่
กาแฟหน้าแมวนะคะ
ไม่กล้ายกเลย <chuckles>
<laughs> จริงๆแล้วเหมือนอาจจะแบบไม่ได้ในพื้นที่3จังหวัดค่อนข้างที่จะยังหาไม่เจอนะคะเราก็ได้สร้างขึ้นมาความที่บาริสต้าของเราเนี่ยเป็นนักศิลปกรรมด้วยนะคะเขาก็มาสร้างการวาดลงบนในกาแฟแก้วนี้
ครับ ครับ นี่คุณผู้ชมครับเป็นหน้ากาแฟหน้าแมวกาแฟหน้าแมวเลยนะครับ
ใช่หน้าแมวกาแฟหน้าแมวจริงๆเราสามารถวาดได้หลายๆหน้าถ้าแบบบาริสต้ามีเวลาคือจัดให้ได้
อา
แต่ถ้าคนเยอะๆอย่างนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะต้องใช้สมาธิ
อาครับผมเมนูที่ขายดีที่สุดเลย
ใช่ค่ะ ก็ขายดีสุดๆก็จะเป็นนี่คะน้ามะนาวฮาลาบาลาแล้วก็ไอศครีม
คะน้ามะนาว คาราบาลา ไอศกรีมเพราะว่านอกจากที่เขาได้มาท่องเที่ยวในพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ยการสร้างงานสร้างรายได้กับคนในชุมชน่
ค่ะ ค่ะ ใช
ก็เกิด
มีส่วนสำคัญ
มีส่วนสำคัญด้วย
ใช่เช่นเหมือนบาริสต้านะคะกับน้องๆที่ร้านเนี่ยก็จริงๆแล้วก็คือน้องๆเป็นคนเบตงแท้ๆแต่ว่าไปทำงานที่อื่นนะคะเพราะว่าด้วยจำนวนงานที่เบตงเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้นนะคะแต่การมีศูนย์ประสานงานกิจกรรมกลางแจ้งนะตรงนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ อา ครับ ครับ
ทำให้คนเบตงที่ถูกพลัดถิ่นนะคะได้กลับมาบ้านได้กลับมาดูแลครอบครัวด้วยนะคะก็มีพี่บาริสต้าที่แบบเป็นบาริสต้าอยู่ที่ภูเก็ต
อะฮะ ว้าว ครับ
นะคะก็ได้กลับมาทำงานที่นี่แล้วก็น้องผู้ช่วยบาริสต้าก็คืออยู่กรุงเทพก็ได้กลับมาอยู่ทั้งประเทศมาเลเซียก็ได้กลับมานะคะก็คือจริงๆแล้วที่นี่ก็เป็นแหล่งรวบรวมความรักนะคะความผูกพันทั้งหมดไว้ที่นี่แล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนนะคะให้ได้มา
อืม อืม
ใช้พื้นที่ตรงนี้
อืมครับผมในส่วนตัวเราเองเราเป็นในฐานะที่เป็นผู้ประสานงานที่นี่อะครับเรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เห็นถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
การตอบรับที่ดีแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
คนในพื้นที่เองเนี่ยได้มีงานทำตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วรู้สึกแบบดีใจมากเนาะเพราะว่าเราเนี่ยเดิมก็คือเป็นคนเบตงพื้นเพนี่แหละแล้วก็เอาจริงๆเบตงเราเนี่ยไม่ได้มีลานกิจกรรมไม่ได้มีพื้นที่กิจกรรมขนาดนั้นนะคะแล้วก็เราก็คิดว่าเฮ้ยผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยได้สร้างพื้นที่ตรงนี้มาให้กับเราแล้วเราในฐานะคนรุ่นใหม่นะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ได้มาสานต่อนะคะก็คือมาสร้างกิจกรรมที่นี่นะคะมีอะไรก็คือใครมาติดต่อใช้กิจกรรมเราก็ยินดีมอบพื้นที่ให้ทุกคนได้ใช้เนาะแล้วก็เป็นพื้นที่แบบพักผ่อนหย่อนใจกับทุกคนนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมาสร้างความทรงจำที่นี่เนาะมาวาดรูประบายสีแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกที่นี่นะคะ
ครับผม อืมครับผม
ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ
ถ้าใครที่สนใจที่อยากจะมาที่นี่ครับร้านเปิดปิดวันไหนบ้างครับแล้วก็ถึงเวลาไหนถึงเวลาไหนครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วร้านของเราเนี่ยเปิดตั้งแต่ 7:30 นนะคะปิด 6 โมงเย็นนะคะแล้วก็ห่างจากหอนาฬิกาเนี่ยเพียง200
ครับ
เมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็ special สุดๆก็คือในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะเราจะเปิดบ่าย 3ปิดเที่ยงคืนแล้วก็มีเมนูต่างๆมากมายก็ต้องรออินชาอัลเลาะห์ปีหน้าเนาะเดือนรอมฎอนเดี๋ยวก็ค่อยเชิญทีมงานได้มานะคะ
ครับ ได้ ได้ครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมขอชิมเมนูก่อนดีกว่าว่า เมนูไหนที่แบบ
ใช่ไหมคะต้องติ่มตีติ่มเป้งเป้งแล้วหนึ่ง
เออ ต้องทีละนิดทีละนิดเลยไหมครับ
โอเคได้นะคะ
อะไรครับผมขออนุญาตไปชิมก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนูเรียเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่
ค่ะ ยินดีมากค่ะ
ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยทางรายการในวันนี้ครับขอบคุณมากครับครับผมส่วนท่านต่อไปครับรายการสะพายกล้องท่องชายแดนใต้เขาจะพาผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องติดตามชมรายการครับสำหรับวันนี้ผมและน้องนูเรียต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ อืม สดชื่นบ่สดชื่น
นี่สดชื่น
<laughs> สดชื่นค่ะ เจ็ดอย่าง
ฮาลาบาลาเย็น นะครับก็คือรวมทั้งป่าฮาลาบาลาเล่ย
<laughs> ใช ไว้ที่นี่ที่เดียว
ไว้ที่นี่ที่เดียวสดชื่น
สดชื่นมากค่ะ
สดชื่นมาก แต่วันนี้ผมขอยกให้กับ
คะน้ามะนาว
<laughs> น้ำมะนาวนะครับด้วยส่วนตัวครับด้วยส่วนตัวแต่ว่าคนอื่นอาจจะชอบก็ได้แต่ส่วนตัวผมคือช
<laughs> ค่ะ ว้าวแบบว้าวมากกว่าไม่เคยได้เจอใช่ไหมคะ
อบ แบบ ใช่ชอบน้ำนี้มากเลย
จัดไปแล้วก็เดี๋ยวลองชิมไอศครีมสักนิดหนึ่ง
ได้ครับนี่เป็นไอติมของคุณลุงเลยนะครับ
ฮาลาลนะคะฮาลาลเนาะ
นี่ผู้ชมครับ ต้องมาลองชิมครับที่นี่ที่บ้าน
บ้านเขียว
เขียวหรือ
ศูนย์ประสานงานกิจกรรมกลางแจ้งอำเภอเบตงค่ะ
โดยมีน้องๆดูแลอยู่นะอ่ยู่
ใช ค่ะ
ปิดทุกวัน
พฤหัสใช่ค่ะ
พฤหัสนะครับเปิดตั้งแต่ 7:30 นถึง
ครึ่ง ถึง 6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นเลยทีเดียว
ค่ะ
มาได้ตลอดเลยนะครับผู้ชมครับมาถึงที่นี่ก็คือกลับมาจากวงเวียนหอนาฬิกา
ห่างเพียง200 เมตร
ห่างเพียง200 เมตรหรือปักหมุดเดี๋ยวนี้เขาจะมี
ใช
GPS อยู่แล้วก็มาถึงที่นี่ได้เลย
่ search ได้เลย Green House Coffee
Greenhouse Coffee ครับ search มาได้เลยโอเค
ค่ะ เจอแน
เจ่อ
<chuckles>